Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีตอนเช้าชาว Clover Ever ทุกๆคนนะครับ ผมปองอภิชิตคบคงสันติ วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับพวกเราเรื่อง จะก้าวออกจาก Comfort Zone ได้อย่างไร มนุษย์เรานะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะนิสัยต้องการความสะดวกสบาย เพื่อลดความตึงเครียดของตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันคงจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆ หากเราจะต้องออกจากพื้นที่ที่แสนจะสุขสบายนะครับ ที่เราเรียกกันว่า Comfort Zone นะครับ ของเราเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือ ถ้าเราเลือกที่จะอยู่กับความกลัว และติดอยู่กับสิ่งที่คุ้นเคยไปตลอด เราก็คงต้องเดินตามหลังคนที่เขากล้าจะเดินออกจากจุดจุดนั้น และยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆ จนตามใครไม่ทันครับ นะฮะ ผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าจงก้าวไปให้ไกลกว่าจุดที่คุณเคยก้าวมา แล้วอะไรล่ะที่เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้ออกจากพื้นที่ที่สุขสบายเหล่านี้ได้นะครับ มาดูกันเลยครับ มี 4 วิธีที่จะช่วยผลักคุณเข้าสู่โลกของการผจญภัย และการคว้าหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต 4 เคล็ดลับที่จะช่วยคุณก้าวออกจาก Comfort Zone ได้นะครับ เรามาดูนะครับ ข้อที่ 1 ค้นหาพื้นที่แห่งความกล้าของคุณ พื้นที่แห่งความกล้าหาญนั้นมักจะอยู่นอกพื้นที่ Comfort Zone ครับ ถ้าคุณไม่พร้อมจะก้าวกระโดดออกไปทีเดียว ก็สามารถก้าวออกไปอย่างช้าๆได้เช่นกัน โดยคุณจะต้องริเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ที่มันท้าทายและกระตุ้นคุณให้กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งในพื้นที่แห่งความกล้านั้น เราอาจจะไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยนะครับ แต่มันกลับเต็มไปด้วยโอกาสมากมายที่จะส่งผลต่อความก้าวหน้าในชีวิตของเราเอง นะครับ ผมเลยอยากจะบอกว่าคุณต้องริเริ่มอะไรสักอย่างที่มันท้าทายและกระตุ้นคุณให้กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆดูครับนะฮะ มาดูข้อที่2นะครับ ก้าวข้ามพื้นที่แห่งความกลัวไปให้ได้นะครับ สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความกล้านะครับ ก็คือความหวาดกลัว เมื่อได้พบเจอกับพื้นที่แห่งความกล้าหาญแล้วเนี่ยก็จะต้องมาพบกับพื้นที่แห่งความกลัวแน่นอนนะฮะ คนแล้วคนเล่านะครับไม่สามารถก้าวข้ามมันไปได้ เพราะกลัวที่จะลองสิ่งใหม่ แต่เชื่อเถอะครับว่ากุญแจสู่ความสำเร็จคือการที่คุณกล้าคุณก้าวข้ามนะครับ Comfort Zone ไปแล้ว และได้ก้าวข้ามพื้นที่แห่งความกลัวไปได้อีกนั่นเอง ดังนั้นนะครับหากคุณลองกล้าสักครั้งนะครับครั้งต่อไปคุณก็จะยิ่งกล้าและยิ่งท้าทายมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมเองเนี่ยขอเล่านะครับประสบการณ์เรื่องนึงนะครับก็คือมีครั้งนึงเนี่ยเราก็ไปแคมปิ้งกันเนาะนะครับที่ต่างจังหวัดเนาะนะฮะแล้วเราก็ได้ไปเล่นนะครับเครื่องเล่นที่สวนน้ำนะครับซึ่งเป็นสไลเดอร์แบบสูงมากสูงมากและผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่กลัวความสูงนะครับมากๆคนนึงเลยนะครับเราเองเนี่ยก็ โหแบบ คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะเอาชนะความกลัวนะอยากเขาบอกแหละฮะว่าถ้าเราเจอมันบ่อยๆเนี่ยเราก็จะแบบพิชิตมันได้เนี่ยเราก็จะไม่มีความกลัวนั้นอีกนะครับเราเรียกว่าเราจะชนะมันได้นะผมก็เลยพยายามที่จะอยากที่จะกระโดดนะครับแต่ก็บอกกับทุกคนแหละว่าเฮ้ยเรากลัวความสูงนะครับยังไม่ต้องไปถึงข้างบนเลยนะฮะแค่แบบยังไม่ถึงครึ่งอ่ะคือขาสั่นแล้วอ่ะเดินขึ้นบันไดไปอะครับขาสั่นแล้ว กลัวมากอ่ะนะฮะมันสูงอ่ะนะแล้วคนอื่นก็งงนี่สูงแล้วเหรอนะครับคือสูงแล้วนะครับ ในคนที่แบบกลัวความสูงอย่างผมเนาะนะครับผมก็พยายามเดินขึ้นไปจนถึงที่ข้างบนเนี่ยและข้างบนนะหูลมก็แรงนะครับแล้วแบบมันก็แบบอื้ออึงอ่ะนะฮะเราก็กลัวอยู่แล้วด้วยขามันสั่นไปหมดเลยครับ นะฮะเราก็ต่อคิวไอตอนที่ต่อคิวมันก็ยังโอเคพอจะถึงคิวเราหูอยากจะเดินกลับมากเลยแต่เอาจริงๆนะก็กลัวคนอื่นจะล้อนะครับว่าเฮ้ยโหป๊อตนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็แบบเอ้ยเอาลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงพอไปถึงจุดที่จะสตาร์ทลงอะครับก็คือเราจะเดินกลับแล้วนะคือแบบไม่มันไม่ไหวอะขามันสั่นมากเลยอะครับมันกลัวความสูงไงนะครับแต่ผมใจหนึ่งผมก็อยากจะเอาชนะแหละแล้วพี่ๆน้องๆที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาก็แบบเฮ้ยพี่โดดเลยพี่ปองโดดเลยพี่ทำได้ไม่มีอะไรเลยมันง่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาให้ตัดใจนะครับเชื่อไหมครับวินาทีที่กระโดดลงไปตรงนั้นนะครับคือมันเหมือนมันหลุดออกจากความกลัวนะครับนะโดดไปเนี่ยคือแบบมันเสียวมากๆเลยนะหัวใจไม่รู้หลุดลอยไปอยู่ตรงไหนนะคือมันแบบโอ้โหมันกลัวหลับตาปีแหละคือถ่ายรูปออกมาเนี่ยคือเห็นเลยฮะแล้วมันแบบโอ้โหแบบมันแบบมันตื่นเต้นมันทุกอย่างอ่ะมันคือที่สุดนะครับ คือพอลงไปนะครับพอลงไปได้เนี่ยคือเหยียบถึงพื้นแล้วเนี่ยขายังสั่นปับปับปับอยู่เลยอะแต่เชื่อไหมครับว่ามันกลายเป็นการเอาชนะความกลัวของเราอะนะฮะมันเหมือนกับว่า มันไม่กลัวอีกแล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเราอยากจะขึ้นไปครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะฮะนั่นแหละครับหากคุณลองกล้าทำสักครั้งหนึ่งนะครับครั้งต่อไปคุณก็จะยิ่งกล้าและยิ่งท้าทายตนเองมากขึ้นนะครับข้อที่3นะครับให้โอกาสตัวเองได้เสี่ยงบ้างนะครับ คุณเลือกจะอยู่กับสิ่งที่ปลอดภัยและคุ้นชินไปตลอดหรือเลือกที่จะฉีกออกจากกรอบเล็กน้อยเพื่อก้าวไปข้างหน้าแบบสุดขีดดีละครับ การที่เราจะออกจาก comfort zone เนี่ยไปได้นั้นบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่มีเกราะกำบังอะไรเหลืออยู่แล้ว และกำลังเผชิญกับความเสี่ยงมากๆนะครับแต่นั่นแหละนะครับเป็นส่วนสำคัญของความก้าวหน้าในชีวิต ลองออกไปท้าทายตัวเองดูบ้างแล้วปล่อยให้ประสบการณ์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราครับ ลองออกไปท้าทายตัวเองดูบ้างนะครับแล้วปล่อยประสบการณ์ให้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับตอนช่วงที่ผมมาทำ Legacy ใหม่ๆเนี่ยผมก็คือยังไม่ค่อยใช้ระบบเต็มที่เนอะยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะครับก็เลยรีบไปทำเคสแล้วก็โดนปฏิเสธมา20เคสนะครับ คือเชื่อไหมครับ มันแป๊กมันเหี่ยวมันแบบที่สุดอ่ะมันเหมือนกับมันใช่เราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมตอนแรกเราคิดว่ามันง่ายแต่ทำไมมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใจมันสับสนไปหมดเลยนะครับแต่พอครั้งที่5ครั้งที่6ไปเฮ้ยมันก็ธรรมดานี่หว่ามันก็คือการปฏิเสธอะไม่เห็นจะเป็นไรเลย มันกลายเป็นว่า20ครั้งมามันเคยชินครับมันเคยชินแล้วพอจากครั้งที่21เราไม่กลัวแล้ว เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็แค่ ถ้ามันเฟลอ่ะมันก็คือแค่ครั้งที่21ก็20ครั้งมันผ่านมาแล้วอะนะครับแต่ถ้ามัน yes ล่ะ มันใช่ล่ะนะครับมันจะกลายเป็นครั้งแรกที่เราประสบความสำเร็จเลย นั่นแหละครับผมเลยรู้สึกว่า นี่แหละนะครับเราพยายาม คิดเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะทำให้เรากล้าที่จะออกจาก comfort zone ได้นะครับ ข้อที่4ครับค่อยเป็นค่อยไปนะฮะเชื่อเถอะครับว่าการออกจาก comfort zone นั้นได้เนี่ยต้องใช้ความพยายามแบบพอสมควรเลยแหละนะฮะทุกครั้งที่คุณจะพยายามก้าวข้ามไปข้างหน้าเนี่ยจงประเมินตนเองอยู่เสมอว่าตอนนี้คุณมาถึงจุดตรงไหนแล้ว แล้ววางแผนคุณว่าจะไปต่อจุดไหนอีกนะครับจากนั้นค่อยก้าวไปยังจุดหมายใหม่นะครับที่คุณต้องการซึ่งเป็นวิธีเพิ่มแรงผลักดันให้กับเราได้ ทำให้เราก้าวสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและทำให้เราค่อยๆออกจาก comfort zone ไปได้นั่นเองนะครับ เรามักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสะดวกสบายที่คุ้นชินเหมือนกับอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัยและน่าอยู่ที่สุดแล้วนะครับแต่ทว่าภายนอก นั้นนะครับกลับมีสิ่งที่น่าค้นหาอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของคุณแล้วล่ะที่จะต้องก้าวออกจากประตูนั้นสักทีเพื่อพบเจอสิ่งใหม่ๆและเติบโตขึ้นไปกว่าจุดที่คุณยืนอยู่ตรงนี้ เชื่อผมเถอะนะครับถ้าเรายังอยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่ออกจาก comfort zone ถ้าเราไม่กล้านะครับที่จะ ไปยอมรับสิ่งที่ท้าทายกล้าที่จะออกไปเจอคำปฏิเสธกล้าจะออกไปเจอสิ่งที่จะ say yes กับเรานะครับนะฮะเราก็จะอยู่แต่จุดเดิมๆเราจะไม่ไปไหนนะครับ2ปี3ปีนะครับเราก็จะแบบ เหี่ยวเฉาอะอยู่กับที่ แต่ว่าตาเราจะมองเห็นคนอื่นที่เขากล้าเดินออกจาก comfort zone แล้วเขาประสบความสำเร็จเขาเติบโตเขามีทีมงานเขาแบบขายรีบอนได้นะครับเขาแบบดูดีจังเลยนะครับแบบที่เราแบบงงว่าเฮ้ยอะไร แล้วมองย้อนกลับมาทำไมเรายังอยู่จุดเดิมตรงนั้นน่าเศร้ากว่านะ แล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มก้าวแรกของคุณแล้วหรือยังครับ นะฮะผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะให้ออกจาก comfort zone ดูนะครับยิ่งตอนนี้มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเนาะนะครับมันเป็นยุคออนไลน์แบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเริ่มกันใหม่หมดมันเป็นโอกาสดีของเรานะครับที่เราจะเรียกว่าเดินออกจาก comfort zone แล้วไปพบกับความสำเร็จสักทีนะฮะผมสรุป4ข้ออีกทีนะครับข้อที่1ค้นหาพื้นที่แห่งความกล้าของคุณ ข้อที่2ก้าวข้ามพื้นที่แห่งความกลัวไปให้ได้นะครับข้อที่3ให้โอกาสตัวเองได้เสี่ยงบ้างนะครับข้อที่4ค่อยเป็นค่อยไปครับ เป็นไงบ้างครับ4ข้อเนอะผมนะครับคาดหวังมากๆเลยนะครับเชื่อมั่นว่านะครับ4ข้อนี้ที่ผมใช้มาแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนนะครับให้ทุกคนน่ะได้เอาไปใช้นะครับได้แบบได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นทีมผมหรือว่าทีมใครก็ตามนะครับนะคือเราเนี่ยจะยินดีมากๆเลยนะครับถ้าคุณแบบประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนชีวิตทีมงานของคุณได้ให้ทุกคนในองค์กรของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มันจะเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะครับนะฮะชอบกันไหมครับเรื่องนี้นะครับก็ถ้าชอบนะกดไลค์กันดูนะครับก็คือพวกเราเนี่ยจะพยายามเอาเรื่องดีๆเนี่ยมานำเสนอให้กับทุกคนในทุกๆวันเลยนะครับนะฮะแล้วถ้าใครเนี่ยสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษนะพิมพ์คอมเมนต์นะครับใต้นี้นะครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับได้เลยนะครับเราก็จะเอาเรื่องดีๆเนี่ยมานำเสนอให้ทุกๆคนในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมปองอภิชิตสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ